สวัสดีครับผม Pig Boonyarit ครับนี่ก็กลับมาการรีวิวก็ไม่ได้เกี่ยวกับการรีวิวเกมหรอกนะ ยังไงดีอ่ะคือเวลาผมพูดอะไรผมก็จะติดอ่างเอง คือตอนแรกผมก็กำลังประมวลผลแหละไปมาๆมันก็คือลืมไปหมดแล้วโอเคมาเราจะมาเริ่มกัน ผมจะมาการที่จะทำให้ทุกคนพลังรวม 30,000 ครับซึ่งมีคนเม้นมาถามผมว่าทำยังไงพลังรวมถึงจะ 30,000 ครับซึ่งผมได้ หาคำตอบวิธีนี้โดยการที่ผมจะตั้งทีมให้ได้ประมาณ 30,000 ซึ่ง 30,000 นี้ได้ง่ายไหมและได้ยากไหมไม่ยากเลยทีเดียวแต่ว่าคุณต้องอัปเกรดบ่อยๆซึ่งตอนเริ่มมานี่อันนี้คือพลังนี่ อันนี้แค่ประมาณ 29,000 เอง ส่วนผมจะตั้ง auto นะครับ auto ผมนี่จะอยู่ที่ประมาณนี้ ผมจะเอาเน้นไปที่ power นะครับ power ผมอยู่ที่ 32,000 นะครับคุณจะทำยังไงถึงให้ได้ 30,000 วิธีที่1ครับคุณต้องไปอัปเกรดตัวละครนี่อัปเกรดตัวละครตัวละครที่คุณเล่นและอัปเกรด ตัวเพิ่มทักษะหรือเพิ่ม skill เพิ่ม skill ความแรงหรืออะไรอย่างนี้หรือไปเพิ่มตัวละครอะไรเงี้ยให้เลเวลตันให้หมดเลยนะแนะนำผมว่าต้อง คนต้องแนะนำว่าทุกคนต้องอัพเลเวลตันให้หมดอย่าไปดองมันไว้แต่ถ้าเรายังไม่มีของหรือยังไม่มีอะไรแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมัน เพราะว่าตัวสำคัญสำคัญมันจะมีอยู่4ดาวกับ3ดาว และนะ เอาง่ายๆก็คือเดี๋ยวผมจะไปที่หน้าตัวละครผมที่ผมมีนะครับ ก็คือตอนเนี้ยทุกคนเริ่มต้นมาทุกคนจะมีแค่ตัวละคร3ดาวกับ2ดาวผมจำไม่ได้นะเพราะว่าผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้ว โอเคมา คือผมเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วผมเลยจำไม่ได้ว่าผมเล่นตั้งแต่กี่ดาวแต่ว่าผมน่าจะได้ประมาณ 2-3 ดาวแหละและคุณก็ต้องไปสุ่มตัวละครอะไรพวกนี้ ตอนเริ่มต้นแนะนำว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ได้4ดาวคุณก็เล่น3ดาวไปก่อนหรือไม่ได้3ดาวให้แบบเกือบเกือบเต็มไม่ได้อย่างนี้ ผมไปตัวละครอควา ถ้าเกิดรู้สึกแหลกก็ต้องขอโทษด้วยพอดีผมใช้ผมอัดด้วยคอมนะเสียงผมก็เลยค่อนข้างที่จะดีหน่อย อันนี้คือเลเวลตันนะครับ60ส่วนมันคือเลเวล5คุณต้องไปอัปเกรดตัวนี้นี่ซึ่งตัวเนี้ยสำคัญมาก ตัวเนี้ยสำคัญมากสำคัญมากแต่ว่าใครที่ยังไม่มีของแนะนำว่าอัพเฉพาะตัวที่คุณมีแต่ก็อาจจะบางคนก็ไม่มีตัวละครนั้นคุณก็ อัพตัวอื่นไปก่อนตัวที่แบบ พอเล่นได้ พอเล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่เล่นไม่ได้ก็จะมีตัวไม่กี่ตัวที่ยังเล่นไม่ได้แบบตัวพื้นฐานนะแต่ก็ลองเล่นดูก่อนคุณลองอ่านอัพคุณลองอ่านอัพไออ่านแต่ละตัวละครกับว่า skill มันจะ skill อะไรบ้างถ้าคุณอ่านไม่ออกซึ่งผมก็อ่านไม่ออกเป็นหนึ่งในนั้น คุณใช้แค่เพียงแค่คุณใช้ Google <laughs> แปลภาษาเหมือนผมนี่แหละแคปรูปปุ๊บแชะ เรียบร้อยครับคุณก็จะได้ตามนั้นเลย ส่วนใครที่มีตัวละคร4ดาว คุณก็สามารถไปอัพตัวละครนั้นได้เลย แต่ว่าบางตัวก็อาจจะไม่ดีๆ ตอนผมเริ่มเล่นเกมมา ผมได้ตัวนี้มา ตัวแม่ชี ตัวแรกที่ผมได้มาคือแม่ชีตัวนี้ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะดี แต่ไปไปมาๆ skill ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์หน่อย มันจะเป็น skill แบบนี้ มันจะเป็นการเพิ่ม heal damage หมู่และ skill ธรรมดานะ แต่ ulti ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากในการทีมก็คือ ลดเกราะเวทหนักครับ ซึ่งสามารถทำให้ผมไปเล่นทีมเวทได้ ซึ่ง คือ4ดาวคือเป็นแม่ชีที่เหลือจะเป็น3ดาวแต่เป็นตัวเวทนะ คุณจะดูเวทยังไง คุณสามารถไปดู ตรงนี้ได้อะ อันนี้มานี่นี่นี่ อันนี้คือ PATK ก็คือ damage กายภาพนะครับ ส่วน MATK จะเป็น damage เวท ส่วน PD Defense ก็จะเป็นป้องกันกายภาพ ส่วน M Defense ก็จะเป็นกันเวทเอกันเวทนะครับ ตามนั้นครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยกันดีกว่า ซึ่งผมจะนอกเรื่องไปหนึ่งมากไปแล้ว มาเราจะมาดูกัน ผมก็เป็นที่หน้าเดิมดีสุดแล้ว คือ วิธีเพิ่มให้พลังรวมให้ได้ประมาณ 30,000 คุณต้องอัพตัวละคร อัพตัวละครและอัพ skill คุณต้องอัพ skill ให้ได้ถึง ตรงเนี้ย อัพให้หมด และ สามารถใช้ยาช่วยได้ไหม ช่วยได้ ถ้าเกิดคุณจะใช้แต่ คุณต้องนึกถึงดีๆว่า คุณ จะใช้จริงดีหรือไม่ เนี่ยอย่างเช่น ตัวละครนี้ ผมสมมตินะ ตัวละครนี้เหมาะสำหรับการเล่นไหมในอนาคต คุณต้องไปดูพวกตารางของญี่ปุ่น หรือตารางคนในกลุ่มที่ผมกำลังอยู่ในกลุ่มนั้น แต่คุณก็ต้องไปดูก่อนนะว่า มันสำคัญจริงๆไหม ถ้าไม่สำคัญจริงๆ คุณไม่ต้องอัปเกรด และเป็นตัวละครที่ limited ไหม คุณก็ต้องดูก่อนนะ อย่างเช่นตัวนี้มันไม่ limited และเป็นตัวที่หาง่ายมากที่สุด และเป็นตัวที่กากที่สุด อันนี้ในความคิดผมนะ แต่ว่าอาจจะยังพอช่วยในทีมได้นิดนึง แต่อาจจะไม่ได้ แบบไม่ได้ดีขนาดนั้นแบบไปเล่นอะไรอย่างนี้ ตัวที่ดี ตัวแทงไอตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ตัวที่ผมเพิ่งสุ่มได้มา <coughs> คุณมียาตัวนี้เป็นตัว limited ซึ่งอาจจะหาไม่ได้ ถ้าจะมาก็ต้องมาปีหน้า หรือไม่ก็คุณจะอัปเกรดตอนนี้ได้เลย หรือคุณจะไปสุ่มก็ได้ คุณอัปเกรด คุณจะถ้าเกิดคุณสุ่มแล้วคุณได้ คุณก็จะได้แบบ สามเลเวลสามเลเวลก็คือ มันสามารถอัพได้สามเลเวลของ skill ซึ่งมันสุ่มนะ มันก็อัพไม่ได้ ถ้าเกิดคุณเนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ย ในอนาคตมันสำคัญจริง ๆสำคัญจริง ๆ เลย คุณก็ใช้ยาตัวนี้ไปเลยนี่และแต่ตัวผมแนะนำว่าไอยาตัวเนี้ยให้อัพเฉพาะแต่ตัว limited นะ เพราะยาตัวเนี้ยค่อนข้างหายาก หนึ่งหายังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายที่หลังว่าวิธีหายาหาชิ้นส่วนหาอะไรเดี๋ยวผมอธิบายที่หลังเอาง่ายคือยาพวกนี้สำคัญมากแนะนำว่าให้เก็บไว้และอัพแต่ตัว limited เท่านั้น แต่จะไปอัพตัวธรรมดาได้ไหมอัพได้ถ้าคุณรีบแต่ว่ายาสำคัญที่สุดและมันหายากที่สุด คือ2 อาทิตย์ กิจกรรมมาครั้งหนึ่ง และยาให้มาอันหนึ่ง หรือไม่ก็2อันมันแล้วแต่โอกาสด้วยว่าเขาจะให้มันยังไงซึ่งมันเราก็ไม่แน่ใจว่ายังไงกันแน่ซึ่งคุณสามารถไปดูในกลุ่มได้ซึ่งผมก็ไม่คือผมไม่ได้เป็นข่าวสารหรืออะไรเลยผมแค่อยากแนะนำเฉยๆ อ่ะ การอัพ skill นะอัพ skill ก็สำคัญเหมือนกันสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมตัวเองได้และสามารถเพิ่มพลังรวมได้ วิธีที่2คือตัวรองครับตัวรอง คุณต้องไปอัปเกรดให้เลเวลตันและอัพ skill เฉพาะได้ตัวซ้ำนะถ้าเกิดแบบอย่างเช่นเราไปสุ่มกาชามาแล้วเราได้ตัวซ้ำมาคุณก็สามารถไปอัพ skill ให้กับตัวนั้นได้และมันจะเพิ่ม พลังรวมได้ไหมเพิ่มครับอ่ะผมจะเอาตัวนี้ออกตัวนี้ ผมอะอัพเลเวลตันหมดแล้วแล้วคุณจะดูนะเอาง่ายตัวเนี้ยผมอัพเลเวลตันแล้วอยู่ที่ประมาณ29096นะครับเดี๋ยวผมจะไปหาตัวที่มันอัพไม่ตันเดี๋ยว ผมมีหลักฐานเอ้ยเดี๋ยวโทษทีที่ผมอาจจะเปิดอะไรๆ ผมจะโชว์ให้ดู เนี่ยนี่เห็นไหม ผมอัพตันหมดแล้วเพราะผมได้ตัวซ้ำค่อนข้างบ่อยเดี๋ยวผมจะไปหาตัวอื่นที่ตัวที่ไม่ ตัวที่ skill ไม่ครบนะคุณจำไว้ดีๆนะ ตัวนี้คาซึมะตัวนี้จะ skill ไม่ครบ แต่เลเวลตันแล้วนี่มันจะ skill ไม่ครบเห็นปะ ประมาณที่29กว่าเราจะไปดูกัน พอผมเปลี่ยนตัวปุ๊บเห็นปะเอ้ย290959หรอ มันต้องเพิ่มสิเอ้ยมันต้องลดสิ29059อ๋อลดแต่ว่าจะลดไปน้อยมากลดไปนิดนึง แต่ว่าไอ้คำว่านิดนึงเนี่ยก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะแต่พอในเกมอ่ะมันก็ไม่ค่อยสำคัญอะไรมากหรอกมันแค่แบบไว้ช่วยแบบกัน damage นิดๆหน่อยๆอะไรเอ้ยแบบตีให้มันดีๆนิดนึงสักนิดนึงแต่ว่ายังพอช่วยคุณได้นะ แนะนำว่าอัพเฉพาะตัวที่แบบถ้าคุณจะอัพตัวอย่างเงี้ยตัวเนี้ยอย่างเช่นตัววิทนะ มาอย่างเช่นคุณได้วิทตัวนี้มาเพิ่ม 10% สำคัญไหมสำคัญแต่ว่าดูด้วยว่าหนีไหมเป็น293 329แล้ว ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้ แต่ว่าคุณต้องดู skill ของ Witch ด้วยว่า Witch ว่าอย่างเช่นดันนั้นมันเหมาะไหม ถ้ามันไม่เหมาะหรือคุณจะเปลี่ยนหรืออะไรยังไงก็ได้ แต่คุณก็สามารถ test เข้าไปได้ และสามารถแบบ test damage ถ้าเกิดคุณไม่เอา คุณก็สามารถออกจากเกมหน้านั้นได้เลยแหละ เพราะว่ามันเสียแค่พลังงานแค่หนึ่ง พลังงานแค่หนึ่งจริงๆ ก็คืออัพเฉพาะตัวที่แบบเราต้องใช้การจริงๆ เราจะดูยังไงว่าเราสามารถไอ้นี่ได้จริงๆจะแบบใช้การได้จริงๆเนี่ยคุณจะไปดูที่นี่ ตัวนี้มันจะเพิ่ม ATK หรือเพิ่มอะไร คือมันเป็นตัวแบบเพิ่มทักษะหรือเพิ่ม damage ให้กับเพิ่ม damage กับตัวละครที่เรายืนไว้นี่ตัวพวกนี้ อาวุธกับอาวุธ ไม่อาวุธกับประดับก็สำคัญเหมือนกัน อาวุธสำคัญตรงที่มันเพิ่ม damage ครับ มีเพิ่ม damage เห็นไหมเพิ่ม damage 103 damage เวท แล้วก็เพิ่ม damage กับ damage ธาตุน้ำ มันจะมีธาตุอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ อันนี้จะเป็นเพิ่มธาตุเพิ่ม damage ไฟแทน เพิ่มประมาณกี่เปอร์ ก็เพิ่มประมาณเท่ากันเลย เดี๋ยวผมจะนี่ก่อนเห็นปะเพิ่ม9% อันนี้ผมอัพเต็มแล้ว อันนี้ก็ประมาณ9%เหมือนกัน ผมจะปลดล็อกดูไปว่า9%ถ้าคุณอัพไม่เต็ม คุณก็จะได้ประมาณนี้ ก็ 9%เหมือนกัน แต่ว่าพลัง damage เวทค่อนข้างที่จะเบาเลยทีเดียว ซึ่งผมค่อนข้างที่จะใช้การอยู่นิดนึง <laughs> ส่วนประดับสำคัญไม่ประดับสำคัญเช่นเคย แต่อาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมาก แต่ว่ามันสามารถช่วยคุณได้ คุณสามารถนี้ มันสามารถกันไฟได้เห็นไหมคุณสามารถกันไฟได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู damage ผมอยู่ เอ้ยพลังรวมอยู่ที่293229นะครับ มาเราจะมาดูกัน จะเอามาที่การกายภาพนะ ตัวนี้มันค่อนข้าง 29335 เห็นปะนี่ประดับก็สำคัญเหมือนกัน แต่ก็อาจจะใช้สถานการณ์บางส่วนแบบ บอสมันตีกายภาพเราก็สามารถใช้ได้ แต่บอสมันตีเวทเราก็ใช้สามารถกันเวทได้ มันก็แล้วแต่นะ มันแล้วก็ มีวิธีหนึ่ง อันนี้คืออัพถือว่าเป็นการอัพแต่ผมไม่ได้บอกรายละเอียดมากนะ ผมแค่แบบบอกแค่พื้นฐานเฉยๆเพราะเผื่อบางคนอาจจะแบบดองไว้นะ ดองตัวละครไว้แล้วคุณไม่อัปเกรดก็จะเป็นแบบนี้แหละ เพราะอย่างเช่น บางคนดองตัวละครไว้ตั้งแต่เปิดเกมมาและคุณไม่อัปเกรด แล้ว คุณไม่อัปเกรดตัวละครรองนะ อันนี้ผมแค่บอกเฉพาะคนที่ ไม่อัปเกรดตัวละครนะคุณก็ไปย่อยพวกนี้แล้วคุณก็ไปแลกของ ผมแนะนำว่าให้อัพของ เอ้ยให้อัพตัวละครไปก่อน ให้อัพให้เวลตันทุกอย่าง และคุณค่อยไปย่อย เพราะมัน มันค่อนข้างสำคัญในอนาคต สำหรับใครที่แบบ อย่างเช่นเรามีตัวละคร3ดาวอย่างเดียว4ดาวเราไม่เคยได้เราไม่เคยสุ่มได้อันนี้ผมสมมุตินะ4ดาวคุณไม่เคยสุ่มได้สุ่มได้แต่3ดาวและคุณไม่คุณมี3ดาวน้อยมากๆแล้วคุณ ไป ได้ตัวละครซ้ำ2ดาวนี่2ดาวพวกนี้2ดาวพวกนี้ได้มาจากไหนได้จากตู้กาชาเหมือนกัน2ดาวคุณอัพเวลตัน อัพ skill ตันตันทุกอย่างและเรามีแต่ตัวละคร3ดาวไม่มี4ดาวเลยคุณ3แล้วตัวละครเรามันไม่พออย่างเช่น ตัวนี้ครับตัวนี้ นี่นะอย่างเช่นตัวนี้เรามีตัวนี้ตัวนึงก็จริงแต่ว่ามันไม่เพิ่ม 10% แต่ว่าพวกนี้มันสามารถใช้ได้หรือจะใช้3ดาวก็ได้แต่ว่าเผื่อมันไม่พอและอาจจะไม่มีอะไรดีๆมันจะสามารถเพิ่มทักษะหรือเพิ่ม skill ของตัวละครไอตัวละครอันนั้นได้เนี่ยเพิ่ม damage ธาตุไฟอะไรอย่างนี้เอ้ยเราต้องอ่านก่อนนะว่าบางครั้งมันก็กันไฟกันเวทกันอะไรพวกนี้มันก็แล้วแต่หรือไม่ก็เพิ่มพลังธาตุไฟเพิ่มพลังน้ำหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันและอย่าใส่มั่วมันก็ใส่มั่วได้แต่ว่าคุณจะใส่อย่างไรก็ได้แต่คุณต้องอ่านดีๆก่อนนะ ซึ่งผมเคยทำคลิปนั้นแล้วแต่ว่าผมลบไปลบคลิปนั้นแล้วเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะมั่วทีเดียวเพราะตอนนั้นผมไม่ได้อ่าน skill อ่านอะไรเลย <coughs> มาเรื่องต่อไปอันนี้เรื่องสำคัญที่สุดเพราะมันเพิ่งอัปเดตเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนหรือไม่เกินผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว ตัวละครผมเอาตัวนี้ดีกว่าเมกุมิน อันนี้นี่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 เจอแล้ว พวกนี้สำคัญไหมพวกนี้สำคัญมาก คุณจะทำยังไงถึงได้คะแนนมิตรภาพมาคุณต้องเอา ที่ได้จากการไปตีพวกมอนหรือตีอะไรพวกนี้แล้วเขาจะให้อาหารอะไรพวกนี้มานี่เห็นปะ แล้วคุณก็อัปเกรดไปเลยนี่เห็นปะ ผมเพิ่มแล้ว ที่ผมจะเป็นการ test เห็นปะคุณจะเพิ่ม status สำคัญจริงๆผมเป็น main เมกุมินหรือคุณทุกคนจะเป็น main ตัวไหนก็เรื่องของคุณแต่ว่าคุณจะอัปเกรดตัวไหนก็แล้วแต่ และค่อนข้างเก็บส่วนพวกนี้สำคัญไหมมันก็ไม่แทบจะสำคัญมันก็แค่แบบแค่เป็นโปรไฟล์เฉยมันก็ไม่ได้ทำอะไรมาก อันนี้สำคัญมากๆเลยผมแนะนำว่าให้อัพไปเรื่อยๆก็ได้หรือจะอัพเป็นตัวให้ขั้นสุดไปเลยก็ได้ก็แล้วแต่ นี่ซุปเปอร์สุดอันเนี้ยผมยังไม่รู้ว่ามันหาวิธียังไงถึงได้เลเวล2อันนี้ผมยังหาไม่เจอนะเพราะผมยังอัพขั้นไม่ได้ อันนี้คะแนนมิตรภาพสำคัญอันที่2ครับคุณต้องอัปเกรดตัวนี้คุณจะอัปเกรดตัวไหนก็ได้หรือคุณจะอัพยังไงก็ได้ก็แล้วแต่คุณแต่ว่าผมจะอัพให้ถึงสิ้นสุด ตอนแรกคุณได้มา โทษที ภาพค้างผมขอนี่ไปก่อนตัดคลิปไปก่อน โอเคผมกลับมาแล้วพอดี คือผมอะเล่นในมือถือไงแล้วพอผมมาเล่นในคอมอะ มันดีทุกอย่างแล้วมันทำให้แบบมันมีคลิปวิดีโอหรืออะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษด้วยพอดีมันก็ค่อนข้างที่จะ คือผมก็พยายามที่จะกดข้ามแต่ว่ามันไม่สามารถกดข้ามได้ถ้าเกิดคุณมาเล่นอันนี้นะอ่ะมากลับมาเข้าเรื่องกัน คุณจะต้องอัพพวกนี้ไปด้วยแต่ผมไม่รู้นะว่าคุณจะปลดล็อกอยู่ที่ด่านไหนเพราะผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะปลดล็อกด่านไหนจริงๆอันนี้ผมก็ต้องขอโทษจริงๆคุณจะมาอยู่ที่ตรงนี้ คุณต้องอัปเกรดด้วยชิ้นลูกนี้ชิ้นนี้สามารถหาจากไหนได้บ้างคุณสามารถไปตีจาก dungeon และไปได้จากพวกไหนพวกตีพวกเนี้ยเนี่ยหรือไม่ก็คุณก็ไปตี arena ก็ได้ตีอะไรก็ได้ แต่คุณสามารถไปตีได้เลย ก็ถ้าอยากหาก็สามารถไปหาได้ ตามเนี้ยหาได้เลย แต่อาจจะยากๆหน่อยสำหรับคนผู้เล่นใหม่เพราะว่าดูดิเห็นไหมมัน extra หมดเลยซึ่งมันค่อนข้างที่จะเล่นยาก ในคนเริ่มต้นนะส่วนยาอันนี้เป็นยา ยาเพิ่มเลเวลเหมือนกันยา EXP หาได้จากไหนก็ตามนี้เลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นคัมภีร์เริ่มต้นใหม่ๆตอนที่มันมาใหม่ๆมันหายากมากแต่พอหลังๆมันจะหาง่ายขึ้น คุณอย่าไปรีบร้อนกับมันเดี๋ยวมันก็ได้เอง อันนี้ผมแนะนำจากผมนะแต่ผมอาจจะ หยาบคายไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆคือมันหายากมากๆยากมากๆแต่คุณก็พยายามเก็บนี่แล้วคุณก็จะได้ status ตามนี้เลยนี่มันจะมี HP 70 การเวท7การเวทแค่10นี่ประมาณนี้เงินค่อนข้างจะเยอะอยู่ในเริ่มต้นแต่พอหลังๆนี่ผมก็จะมีเงินประมาณนี้แหละแต่ตอนนี้ผมดองแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอะไรมากเห็นไหม อันเนี้ยหายากสุดแนะนำว่าให้ดองไว้ มันค่อนข้างหายากจริงๆเห็นไหมได้จาก arena ทั้งนั้นเลย ไม่ก็หาได้จากกิจกรรมที่มันมาทุกๆอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์มันแล้วแต่ว่ามันจะมาตอนไหนซึ่งตอนนี้มันจะมีปีของคริสต์มาสนี่ซึ่งตัวนี้มันจะมีให้แลกคุณสามารถไปแลกที่นั่นได้เลย ส่วนอันนี้มันต้องรอเราต้องอัปเดตไปรออัปเดตไปก่อนถึงจะไอ้นี่ได้ พอเลเวล3เห็นไหมอันนี้ก็สำคัญเช่นเคยแนะนำว่าเก็บด้วยเหมือนกันหรือคุณจะไปอัปเกรดตัวไหนก็ได้ก็แล้วแต่คุณแล้วแต่เลยคุณใช้ตัวไหนเยอะที่สุดคุณก็อัพตัวนั้นให้ดีที่สุด ผมแนะนำนะเพราะว่าผมไปทำแชร์ไปแชร์ตัวเนี้ยผมก็เลยค่อนข้างที่จะขาดไปเยอะเลยที่จริงผมสามารถอัพเมกูมินให้อัพตันแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า ผมไปแชร์แล้วผมไม่รู้ว่าเพราะว่าตอนแรกอะตอนเนี้ยมันมาแค่ตรงส่วนนี้ไงส่วนนี้นะ ผมก็เลยค่อนข้างจะไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมาตอนไหนไงนี่และพอส่วนนี้มันมาปุ๊บผมก็เลยรีบทำ แต่พอไปหน้าถัดไปเนี้ย นี่หน้าถัดไปคุณก็จะได้อาวุธนี้มาซึ่งผมได้ไหมได้และได้ใช้จริงๆผมได้ใช้จริงๆนะฮัลโหล แล้ว ในเนี่ยเห็นไหมแล้วมันก็จะใช้เยอะก็ยิ่งกว่าเดิม แต่นี่เห็นไหมและนี่ก็จะหายาก อันนี้หายากสุดแล้ว แต่อันเนี้ยเราจะไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้เราสามารถหาได้เรื่อยๆ เพราะอันเนี้ยมันสามารถได้จาก arena หรืออะไรพวกนี้ แต่อันเนี้ยค่อนข้างหายากหน่อย อันนี้มันเพิ่มอะไรไหม มันเพิ่ม ATK และเราได้ฟรีจากการที่เราต้องอัปเกรด status อะไรพวกนี้ แล้วคุณสามารถอัปเกรดอาวุธชิ้นนี้ได้ไหม คุณอัปเกรดได้ครับ เพียงแค่คุณต้องเก็บวัตถุดิบต่อและไปเลเวลต่อไปเห็นปะ อันนี้คือจะเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรด ซึ่งคุณสามารถอัปเกรดได้ แต่คุณต้องใช้ของพวกนี้นี่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ขั้นนี้แล้ว มา เห็นปะนี่อัพขั้นอัพขั้นนี่แล้วก็จะมีการเพิ่มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอัปเกรดไปเรื่อยๆนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดข้อมูลผิดหรืออะไรต้องขอโทษจริงๆ คุณสามารถมาพิมพ์คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ได้จริงๆ เพราะผมไม่รู้นะว่ามียูทูบเบอร์คนไหนได้ไปทำคลิปนี้ได้แล้วบ้าง อ๋อใช่ ในอนาคตถ้าผมอัพเต็มแล้ว ผมจะมาคำนวณให้ว่าต้องใช้เท่าไหร่ในการอัพถึงเลเวล6นะ แต่ว่าค่อนข้างที่ใช้เวลาหน่อยมากตัวดิ มันค่อนข้างใช้เยอะเลยทีเดียว ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้สองอันเนี้ยค่อนข้างลำบากหน่อย เนี่ย แล้วคุณก็ต้องรออัปเดตไปเรื่อยๆเห็นไหม ตอนนี้การอัพอันนี้ค่อนข้างหมดไปเรียบไปที่เรียบร้อยแล้ว อัพอันนี้ก็ไปที่เรียบร้อยก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง อ๋อ อัปเกรดนี่ ใช่ ผมไอพลังรวมให้ได้30,000นี่หว่า เออ ใช่ ลืมเลย <laughs> ลืมเลย อ่ะ อันนี้จะเป็นการสร้างอาวุธนะครับ คุณตอนเริ่มต้นเราจะใช้อาวุธแค่พวกนี้ แต่ว่าผมขายทิ้งไปแล้ว เพราะว่าผมแทบไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็เลยมาใช้สีทองแทน คุณจะใช้สีนี้ก็ได้ แต่ว่าในอนาคตอาจจะค่อนข้างที่จะ คือคนเริ่มต้นใหม่ๆ อาจจะเล่นยากหน่อย เพราะว่า 2 ชิ้นนี้ค่อนข้างขายยากมาก คนเริ่มเล่นนะ คนเล่นใหม่นะ ผมเลยแนะนำว่าให้คุณเล่นอันนี้ไปก่อนนี่ ใช้พวกนี้ไปก่อน ผมแนะนำ เดี๋ยวคุณจะอัพเลเวล5ก็แล้วแต่คุณเลย ที่มีเนี่ยพวกนี้มา ตัวพวกนี้คุณก็สามารถ ตัวละครคุณใช้ธาตุไหน คุณก็อัพธาตุนั้น ผมแนะนำว่าถ้าเริ่มต้นน่ะ คุณอัพให้ถึงบวก3ไปก่อน บวก2ไปก่อนก็ได้ แต่บวก2ทุกอาวุธอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะทำให้ประหยัด หน่อยแล้วมันทำให้ตัวละครละ ตัว damage หรือพลังรวมผมเกือบประมาณ 20,000 หรือไม่ก็หมื่นกว่านี่แหละ ผมจำไม่ได้แล้ว อันนี้จะเป็นสร้างอาวุธนะครับ อันนี้จะเป็นอัปเกรดนะครับ อัปเกรดอีก อัปเกรดค่อนข้างที่จะใช้ค่อนข้างทรัพยากรค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ว่าผมค่อนข้างที่จะประหยัดนี่ใช่ปะ คือตอนนี้ผมจะพยายามที่จะอัปเกรดพวกอาวุธสีรุ้งนี่ ซึ่งตอนนี้ผมจะอัปเกรดอาวุธชิ้นนี้นี่ อาวุธชิ้นนี้ไม่ก็ชิ้นนี้เหมือนกัน เอ้ยชิ้นนี้ผมเต็มเลยนี่หว่าอ๋อนี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่ชิ้นนี้ ตัวนี้พวกนี้สำคัญด้วยเหมือนกันด้วยไหมนี่สำคัญเหมือนกันนะเห็นไหมมันก็ไม่ได้แทบไม่ได้เพิ่มอะไรมากหรอก แต่พลังหลังอาจจะเพิ่มอาจจะมีการเพิ่มอะไรก็ได้นี่เห็นไหมเพิ่ม อันนี้จะเพิ่ม damage กายภาพ เพิ่ม damage 120แล้วก็กันกายภาพ42ครับ <coughs> อ่ะอัปเกรดรอบหนึ่งเงินอาจจะใช้ค่อนข้างแพงหน่อยแต่ว่าในอนาคตคุณอาจจะเดี๋ยวคุณก็จะดองเองครับ คุณเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อน ขนาดผมค่อนข้างอดได้กิจกรรมตอนแรกตอนแรกๆแต่ก็ยังไอ้นี่ได้เนาะ <laughs> นี่ตอนนี้ผมอัปเกรดแล้วฮะ เต็มแล้ว <coughs> แต่ผมก็ดองของค่อนข้างเยอะหน่อยบ้านตัวดีเพราะผมมันคือแร่ผมอ่ะคือผมเผลอไปอัพพวกประดับเนี่ยประดับชิ้นเนี้ย คือ สามสี่ชิ้นเนี้ยมันดียังไงคือมันการพวก damage กายภาพหรืออันนี้ได้เนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์ทีเดียว กดอัพค่อนข้างจะ <laughs> แต่ผมไม่รู้นะว่ามันสามารถขายได้ไหมมันขายได้แหละนะขายได้ ได้เยอะไหมไม่รู้อ่ะเราจะมาลองดูแบบ ไม่มันน่าจะขายได้แค่เงินอย่างเดียว เออน่าจะขายได้แค่เงินอย่างเดียวไอ้นี่คืออะไร อ๋อขายวัตถุดิบครับมาไม่ได้ ไม่ต้องไปขายหรอกเก็บไว้คุณต้องเก็บไว้ ส่วนอัปเกรดก็ไม่น่ามีอะไรแล้วตอนนี้ก็มีแค่แบบไปตีอ้อ คุณต้องกดรับตรงนี้ด้วยนะกดเนี่ยมันจะมีให้เราขุดเนี่ยคุณต้องเก็บด้วยเหมือนกัน เพื่อที่แบบมันจะสุ่มวัตถุดิบว่าเราจะได้วัตถุดิบอะไรอ่ะไป กดดูเห็นไหมได้ตั๋วได้ยาคุณสามารถเอาไปอัปเกรดตัวละครชิ้นนั้นได้ได้ตัวละครนั้นได้เออประมาณนี้เลยส่วนอีเวนต์ทุกคนลองเช็คดูทุกวันผมแนะนำว่าให้เช็คทุกวันนะเพราะมันมีโอกาสที่เราจะได้เพชรและได้ของชิ้นดีๆถึงเราไม่สนใจแต่ว่ามันอาจจะสำคัญในอนาคตนี่ประมาณนี้เลย เห็นไหมตอนนี้ผมได้นี่ประมาณแล้วอันนี้น่าจะวันที่4วันที่5แหละ ก็จะมีอัปเกรดมีของนู่นนี่นั่นอีกปะ อันนี้ก็ผมก็เล่นทุกวันพยายามเล่นทุกวันแต่ว่าเล่นแบบเล่นเล่นแบบเล่นกวาดล้าง ตั๋ว ตั๋วค่อนข้างที่จะหายากหน่อยในต้นๆนะแต่พอตอนนี้ผมก็เริ่มเก็บตั๋วแล้วฮะ มันเริ่มพอแล้วนะ622พอแล้ว โอเคก็อ๋อ แนะนำว่าให้คุณไป add เพื่อนไป add เพื่อนมั่วๆก็แล้วแต่ add ไม่ add คุณก็แล้วแต่เนี่ยเห็นปะคุณสามารถส่งเนื้อชิ้นเนื้อได้เนื้อแต่อันนี้เราไม่ได้ส่งเนื้อไปให้เขานะ คือเนื้อมันจะให้เราด้วย ซึ่งค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากส่งไป แล้วเราจะได้มันเดียมสิเห็นไหมเห็นปะ ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยและคุณสามารถเอาไปอัปเกรดพวกนี้ได้ไปเพิ่มพลังงานและสามารถกวาดล้างได้เลยไม่ก็คุณก็เล่นเองได้เลยซึ่งตอนนี้ผมดองได้โคตรเยอะเลยทีเดียว394 โอเคก็ถือว่าเป็นการแนะนำคลิปได้แค่นี้แหละผมอาจจะไม่ได้บรรจบคลิปหรืออะไรมากเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะพูด เหมือนพูดไปเรื่อยอ่ะคือผมคือวิเคราะห์ก็จริงแต่อาจจะไม่ได้ประมวลผลอะไรมากเพราะว่าหนึ่งคือยูทูบเบอร์หลายๆคนอ่ะอาจจะแบบประมวลผลได้เร็วและอาจจะ ตอบสนองได้เร็วหรือผมไอคือค่อนข้างแนะนำได้ดีๆแต่ผมอาจจะแค่พูดไปเรื่อยและอาจจะ ไม่ได้เก่งเรื่องพูดอะไรมากเพราะผมค่อนข้างที่จะทำตัวเงียบๆก็เลยอาจจะไม่ได้ออกแสดงออกอะไรมากแต่ผมพยายามพูดให้มากที่สุดเท่าที่จะผมได้คือในคลิปเนี้ยผมอาจจะพูดได้เยอะแต่ในชีวิตจริงผมไม่ได้พูดเยอะจริงๆผมพูดได้น้อยมากๆวันหนึ่งผมพูดแค่ไม่ถึงพันไม่ถึงพันคำ วันหนึ่งคนก็อาจจะถึงประมาณ10,000คำก็อะไรก็แล้วแต่เนาะ โอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนไปครับสำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันได้สำหรับใครที่อยากแนะนำอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ผมอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ก็พยายามที่จะพูดให้แบบพลังรวมหรืออะไรพยายามที่จะพูดให้มันดูดีขึ้นแต่อาจจะมีคำหยาบไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะบางครั้งผมเล่นอะไรก็อาจจะมีคำหยาบหลุดบ้างหรือไม่ก็ การแนะนำที่ผิดพลาด หรือไม่ก็อาจจะแบบมีผิดพลาดอะไรไปเยอะต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะผมก็ยังไม่แน่นอนกับชีวิตตัวเองนี่แหละเพราะผมค่อนข้างที่จะมีหลายๆอย่างที่ต้องทำคุณอาจจะเห็นผมว่าว่างจริงแต่ไม่เลยผมพยายามหาเวลาว่างที่ผมจะมาอัดคลิป ทำงานเรียนซึ่งผมมีเรียนด้วยเหมือนกันโอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย